เพิ่นว่าคันกินเมนูนี้แล้วใส่หม้อดินความแซ่บสิเพิ่มขึ้น 800% ครับ กินคู่กับน้ำจิ้มสูตรใหม่สูตรผีสิงที่ผมได้มาจากความบังเอิญ แซ่บบ่แซ่บบ่รู้ แต่ว่าพ่อเฒ่าแม่เฒ่ากินจนว่าบ่ออกเลยครับมื้อนี้ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง มีผู้ใดสังเกตกระเป๋าเงินอีหนูน้อยคือผมบ่ครับ นี่มันรุ่น Limited Edition คักๆ ตัวครับนี่ ย้อนว่าได้ใส่ถุงมานี่ก็คือเหรียญมันหลายแฮงครับ ช่วงนี้ต้องบอกว่าเป็นช่วงที่ฮิวใจครับ เพราะว่าหยังว่าเด้ครับ ช่วงนี้กลับบ้านดู๋ๆ ครับ เทิงบ้านผมเทิงบ้านอีหนูน้อยเลยครับ มื้อนี้ยายน้อยฝากไก่กับปลาแดกบองมาฝากพ่อกับแม่อีหนูน้อยครับ แต่มีคนบอกผมว่าเฮ็ดแจ่วฮ้อนให้กินแหน่เด้อมื้อนี้ว่าคั่น ก็สิบ่แม่นไผดอกครับ ก็มีอีหนูน้อยนั่นล่ะครับพี่น้อง มาฮอดแม่บอกว่ากินบักองุ่นอันนี้เบิ่งว่าคั่น แซ่บๆ ว่าคั่น กินเข้าไปปุ๊บผมทำท่าแอละแหน่ก่อนเลยครับ ผมว่ามันเป็นบักองุ่นที่มันมีคาวแม่นบ่นี่ ผมว่า <laughs> แม่บอกว่าบ่รู้แล้ว มันแซ่บดีว่าคั่น แม่เลยซื้อมาว่าคั่น มาครับ มื้อนี้ผมสิพามาเฮ็ดแจ่วฮ้อนสู่ทุกคนในเฮือนกินครับ อย่างแรกผมก็สิเอาหม้อใส่น้ำตั้งไฟขึ้นครับ จากนั้นผมก็สิใส่หัวน้ำซุปแจ่วฮ้อนลงไปครับ เปิดไฟกลางขึ้นครับ แล้วบัดนี้ก็คนๆ แหน่จักหน่อยครับ จากนั้นผมก็สิใส่หอมแดง แล้วก็สิตามด้วยตะไคร้ แล้วก็สิใส่ใบบักกูดฉีกลงไปครับ พอถ้าหม้อมันฮ้อนจักหน่อยผมก็ซิมเบิ่งครับ ผมรู้สึกว่ามันบ่เข้มข้น ผมเลยใส่หัวบักน้ำซุปจนว่าเบิดขวดเลยครับ ค่อยๆ ปรุงเด้อครับ อย่าใส่เกลือหรือว่าน้ำปลาหลายเด้อครับ มันซั่นมันสิเค็ม มันสิแก้ยากเลยครับ คันเฮาอยากให้มันเปรี้ยว เฮาก็เพิ่มบักขามเปียกลงไปจักหน่อยหนึ่งครับ พ่อก็สิรับหน้าที่เดิมครับ เป็นคนดังคือเก่านั่นล่ะครับพี่น้อง มื้อนี้ใส่หมูสไลด์ที่ซื้อมาจากแมคโครนั่นล่ะครับ เทื่อที่แล้วอีหนูน้อยกินยี่ห้อนี้แล้วอีหนูน้อยติดใจบักคักครับ ว่าความหนาความบางมันกำลังดีว่าคั่นครับ แล้วที่อีหนูน้อยมักที่สุดเลยก็คือมันนุ่มครับพี่น้อง มาครับ บาดนี้ผมสิพามาเฮ็ดน้ำจิ้มครับ เอาแบบสูตรง่ายๆ เลยครับ ใส่น้ำมะขามเปียกลงไป ใส่ผงนัว แล้วก็ใส่บักพริก ตามด้วยข้าวคั่ว ข้าวคั่วนี่ต้องถึงเด้ครับ คันน้อยหลายมันบ่แซ่บครับพี่น้อง บักขามเปียกนี่ใส่แบบเปรี้ยวหวานเด้อครับ มันสิมีบักขามเปียกแบบส้มฝาดพร้อมเด้ครับ แต่ผมว่าใส่แล้วมันสิบ่ค่อยคือปานใดครับ จากนั้นเฮาก็ใส่น้ำตาลบักพร้าวครับ คันผู้ใดบ่มีก็ใส่น้ำตาลทรายก็ได้ครับ แต่คันใส่น้ำตาลบักพร้าวนี่ผมว่ามันสินัวกว่าครับ หยอดน้ำลงไปหน่อยหนึ่ง จากนั้นเฮาก็เคี่ยวให้มันแข็งๆ เลยครับ ก็บ่ต้องให้แข็งหลายจนว่าฮอดไหม้เลยเด้อล่ะครับ <laughs> แล้วก็หยอดน้ำปลาลงนิดนึงครับ เป็นอันเรียบร้อยครับพี่น้อง ด้วยความที่ว่ามันหน่อยแฮง ผมก็เลยเอาน้ำจิ้มสุกี้มาผสมครับพี่น้อง ผสมลงไปบ่ต้องหลายเด้อครับ แต่คันผู้ใดมักหวานนี่ใส่หลายคือผมเลยครับ ผมบอกเลยครับว่าคันผู้ใดบ่เคยกินสูตรนี้นี่ถือว่าพลาดครับ เด็ดแฮงครับ สุดท้ายเฮาก็โรยหน้าด้วยผักชีฝรั่งครับ เป็นอันเสร็จเรียบร้อยครับ เป็นไดครับ แจ่วผีสิงผมอะ บาดนี้ไฟเฮาก็เริ่มโฮงแล้วครับ ตั้งหม้อขึ้นแล้วครับพี่น้อง เอาหม้อดินมาตั้งขึ้น จากนั้นเฮาก็เอาน้ำซุปของเฮาที่เฮาเตรียมไว้แล้วครับ เทลงไปให้เบิดเลยครับ เครื่องของน้ำซุปนี่ก็กวดลงไปให้เบิดครับพี่น้อง จากนั้นเฮาก็ปิดฝาไว้รอจนกว่าหม้อมันสิฮ้อนครับ พากันนั่งปูสาดกินอยู่เดิ่นเฮือน บรรยากาศนี่เย็นๆ ครับพี่น้อง หมอกก็สิลงจักหน่อยหนึ่ง แต่บ่เป็นหยังครับ เตาถ่านมันสิซ่อยได้ครับ บางเทื่อเฮาโหยหาแต่ความสุขที่มันอยู่ไกลโตเฮา จนลืมไปว่าการได้มานั่งกินข้าวพร้อมหน้าพร้อมตากับครอบครัว นั่นคือความสุขอีกอย่างหนึ่งที่บ่แพ้กันกับอย่างอื่นเลยครับ นี่อาจจะบ่แม่นอาหารที่แพงที่สุด และก็บ่แม่นอาหารที่หรูที่สุด แต่มันเป็นอาหารที่เติมเต็มใจ เติมเต็มรอยยิ้มให้กับเฮาได้เสมอครับ บาดนี้เฮาก็ได้เวลาบรรเลงแล้วครับ แม่บอกว่ามันคือหอมแท้ว่าคั่น ตักให้ถ่อน หิวข้าวบ่ไหวแล้วว่าคั่น ผมเลยถามว่ารสชาติเป็นจั่งใดครับแม่ ลาวตอดงอแล้วลาวก็บอกว่า โอ้ คือร้านเฮ็ดเลยว่าคั่น เป็นไดครับพี่น้อง ผมนี่บ่แม่นฝีมือธรรมดาเลยครับ ผมว่ามันบ่ได้ถึงขนาดนั้นหรอกครับ ลาวล้อย่องซื่อๆ ครับ <laughs> แต่พอแต่อิหนูน้อยซิมก็ยกโป้อยู่เด้ครับ แล้วน้องซิมก็ยกโป้อีกคือกันครับพี่น้อง ห้วย ผมเลยว่ามันแซ่บปานนั้นติ ให้เบิ่งซิมเบิ่งดู ผมว่า ผมซิมเข้าไปผมก็ว่า มันก็แซ่บดีเด้ล่ะครับพี่น้อง <laughs> ย่องเจ้าของก็เป็นเว้ย <laughs> น้ำจิ้มมันสิมีความเปรี้ยวหวานนำ แล้วก็เค็มตามนิดนึงครับ น้ำซุปนี่มันก็หอมอยู่แล้วครับ เพราะว่าเฮาใส่เครื่องสมุนไพร ตอนแรกผมคิดว่าพ่อกับแม่สิกินได้บ่หลาย แต่ว่าพ่อกับแม่มื้อนี้จัดเต็มมาคักครับ จนว่าแน่นท้องเลยว่าคั่น แต่คนที่อิ่มเป็นคนสุดท้ายบ่ต้องสืบเลยครับว่าเป็นไผครับ นั่นก็คืออีหนูน้อยนั่นล่ะครับพี่น้อง